สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลเก๋จินตนานะคะ วันนี้มีรถยี่ห้อ Honda CRV สองจุดสี่ ES AWD ค่ะ รถคันนี้จะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ สามารถนั่งได้ เจ็ด ท่านเลยทีเดียว มาดูกันเลยค่ะ รถปีนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่น นะคะ ทะเบียนสวยๆกันเลย สองแปดหนึ่งสาม กทม ค่ะ มาดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในสวยมากค่ะ ใครสนใจ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะ สามารถแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม สาม สี่ สาม สอง สี่ สี่ ได้เลยค่ะ